IPM บอร์ดเสียเนี่ย เราจะเช็คได้ยังไง เราใช้มิเตอร์อยู่ สอง ตัวในการเช็ค อ่า จริงๆ ถ้าคนไหนวัดดิจิตอลเก่งๆ ก็ตัวเดียวก็ได้ แต่พี่ ถนัดอย่างเงี้ย ก็คือถ้าวัดอุปกรณ์ช็อต leak อะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะใช้มิเตอร์เข็ม
ทีมต้องพูดไปสองตัว
นะ ถ้าวัดความต้านทานจะใช้วัดแรงดันจะใช้โวลต์มิเตอร์ที่เป็นดิจิตอล บอร์ดทุกตัว มันมีบอร์ดใหญ่อยู่ด้วยมั้งข้างหลังอีกบอร์ดรุ่นเก่า เรามองบนบอร์ดก่อน นี่คือด้านบน นะ อุปกรณ์ที่มันทำให้ไฟตรงนี้มันหายไปเนี่ย หรือไฟ สิบสอง โวลต์ ห้า โวลต์อะไรต่างๆ ที่มัน drop ไปเนี่ยนะ มันคือ Zener diode มันช็อตอยู่ Zener diode หน้าตาจะเป็นตัวอย่างนี้ แดงๆ มีทุกบอร์ด บางรุ่นมี สาม ตัว บางรุ่นมี
สองตัว
สอง ตัวแล้วแต่ สี่ ตัวบางรุ่นบอกแล้วแต่นะ มองด้วยตาครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์อะไรไหมเนี่ย วัด ถ้าเห็นอุปกรณ์อะไรช็อตไหมก็จบ ไม่ต้องมายุ่งอะไรมัน เสียเวลา วัดอย่างนี้ Zener diode ตั้ง R คูณหนึ่ง zero สักนิดนึง ถ้าทำได้ วัดเป๊ะ ปกติไดโอดเรารู้อยู่ในหลักการใช่ไหม Zener diode ไดโอดวัดคล้ายๆกัน
ประเภทเดียวกัน
ทางเดียว
นะ อ่า ต้องขึ้นทางเดียวอันนี้วัดขึ้น ยังไม่เสียนะ ต้องกลับสายมิเตอร์วัด เนี่ย เรียบร้อย นี่คือช็อตครับ ช็อตปุ๊บ ไฟทั้งหมดที่จ่ายมาในนี้
งงเลย
เป็นศูนย์ทันทีดับ อย่างเงี้ย
วิศวะงงกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วที่หาย
เนี่ย เนี่ย เห็นไหมอย่างเงี้ย ช็อตตัวดีเป็นยังไง อ้าว วัดให้ดู ขึ้น เห็นไหมมันก็ขึ้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ก็ต้องขึ้นข้างหนึ่ง วัดอีกด้านหนึ่ง
ต้องไม่
มันจะไม่ขึ้น หรือ
สาร
หรือ เนี่ยเห็นไหม มันขยับนิดนึง เห็นไหม เห็นเข็มมันขยับนิดนึงไหม
ก็มันอยู่ในวงจรมันอยู่ในวงจร
ไม่ต้องไปตกใจครับ มันอยู่ในวงจร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกตัว ต้องถอดวัดจากบอร์ด ถ้าจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างนี้เราก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของในการตรวจสอบหน้างานแล้ว ไม่ต้องไป หาหัวร้ายหัวแรงเนี่ย